Ferrari ได้ใช้วันถ่ายทำภาพยนตร์ครั้งที่สองของปีที่ Mugello ตามกฎถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขาย ซึ่งอาจกำหนดทิศทางครึ่งหลังของฤดูกาล โดยมีชาลและท่านเซอร์ลงทดสอบรถ SF25 เป็นระยะทาง 200 กิโลเมตร จุดสนใจหลักของการทดสอบคือการประเมินชิ้นส่วนช่วงล่างหลังที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่งทีมหวังว่าจะมาแก้ไขอาการจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถเซตรถให้มีระดับความสูงจากพื้นที่เหมาะสมที่สุดได้ตลอดทั้งฤดูกาล ปัญหานี้ส่งผลให้แผ่นไม้ใต้ท้องรถสึกหรอมากเกินไปในโค้งความเร็วสูง ดังที่ได้เห็นจากการถูกตัดสิทธิ์ผลการแข่งขันที่จีน สิ่งนี้บีบให้ทีมต้องยอมลดทอนสมรรถนะด้วยการเพิ่มความสูงของรถและลดดาวน์ฟอร์ซลง หรือแม้กระทั่งสั่งให้นักขับต้องยกคันเร่งแล้วปล่อยไหลในบางสนาม เป็นที่เข้าใจกันว่าต้นตอของปัญหาเกี่ยวข้องกับโครงสร้างช่วงล่างหลังที่ออกแบบให้สอดคล้องกับการปรับปรุงส่วนอื่นๆของรถ ซึ่งรวมถึงกระปุกเกียร์ที่สั้นลง การปรับปรุงครั้งนี้จึงมีเป้าหมายเพื่อสร้างพื้นที่ให้สามารถติดตั้งแดมเปอร์ที่ใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยในการควบคุมระดับความสูงของรถได้ดีขึ้น หากการอัปเดตนี้ได้ผลมันจะให้ประโยชน์ 2 ด้าน ด้านที่ 1 คือรถจะสามารถวิ่งได้ต่ำลงเพื่อสร้างดาวน์ฟอร์ซมากขึ้น และอีกด้านคือนักขับจะสามารถกลับไปใช้เซตอัพที่ปกติและเป็นธรรมชาติมากขึ้นได้ แทนที่จะถูกบีบให้ใช้เซตอัพแบบเน้นอาการโอเวอร์สเตียร์เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่ผ่านมา เชอโรม ดัมโบซิโอ รองหัวหน้าทีม Ferrari ยืนยันว่าเป้าหมายหลักคือการปรับสมดุลของรถเพื่อช่วยให้นักขับมีความมั่นใจมากขึ้น เขากล่าวว่าสมรรถนะที่ได้จากความมั่นใจของนักขับและความสมดุลของรถนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แม้จะคาดการณ์เป็นตัวเลขได้ยากกว่าการอัปเดตแอโรไดนามิกก็ตาม การทำให้รถขับขี่ได้ง่ายขึ้นและลดอาการที่ไม่พึงประสงค์ เช่น อาการรถไม่นิ่ง หรือหน้าดื้อ คือหนทางที่จะนำมาซึ่งสมรรถนะโดยรวม